ไม่เที่ยวก็เข้าวัดกับตูนบัดดี้ Channel สัปดาห์นี้นะครับ จะพาทุกท่านไปเที่ยวน้ำตกลับกัน ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ไม่เที่ยวก็เข้าวัดกับตูนบัดดี้ Channel นะครับ ก็จะพาทุกท่านไปเที่ยวน้ำตกลับแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะครับ ก่อนจะออกเดินทางนะครับ เราก็แวะวัดทำบุญไหว้พระขอพรกันก่อนเลยนะครับ กับวัดใกล้ๆบ้านนะครับ เพื่อให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย และขอให้ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม มีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทุกท่านทุกคนเทินนะครับอ่าและก็บัดนี้นะครับ เราก็ได้เดินทางมาใกล้ถึงพิกัดหมายลับของเราแล้วนะครับ ซึ่งน้ำตกแห่งนี้นะครับ ชื่อว่าน้ำตกธารทิพย์อยู่ในอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองนะครับ เมื่อเราเข้ามาถึงนะครับ ด้านหน้าก็จะมีที่ขายของค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบรรยากาศน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นกึ่งน้ำตกกึ่งลำธารนะครับ สีน้ำเป็นสีน้ำมรกตสีเขียวมรกตอย่างที่เห็นเลยนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ตอนนี้คนยังรู้จักไม่มากนะครับ ใครที่อยากหาที่สงบพักผ่อนนะครับ ผ่อนคลายกับธรรมชาติมาที่นี่ได้เลย น้ำตกธารทิพย์นะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับอำเภอประจันตคามนี่เลย บรรยากาศภาพสวยงามทีเดียวเลย น้ำนะครับ เป็นสีมรกตเป็นสีธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีการปรุงแต่งแต่อย่างใดนะครับ บรรยากาศสวยงามน้ำเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับผมใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพมาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ เดินทางแป๊บเดียวนะครับ ก็พอๆกับไปนครนายกหรือไปสระบุรีนั่นเองนะครับ ได้ความสวยงามนะครับ แบบนี้เลยอย่างที่เห็นเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาที่เที่ยวที่พักผ่อนที่ผ่อนคลายนะครับ ที่นี่เลยกำลังสวยนะครับ นี่เลยนะครับ น้ำสีเขียวใสปิ๊งแบบนี้เลยสำหรับท่านที่อยากพาครอบครัวมาเที่ยวหรือมาพักผ่อนนะครับ ก็สามารถปักหมุดมาได้ที่น้ำตกธารทิพย์เลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีของขายค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ไม่แพ้จากที่อื่นเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับที่นี่คนยังรู้จักไม่เยอะนะครับ ยังสามารถเอาเสื่อมาปูหรือเอา ของมาทำกินกันได้นะครับ เครื่องดื่มต่างๆนะครับ ก็ยังสามารถเอามากินที่ริมธารได้นะครับ และสำหรับท่านที่ไม่สะดวกหรือไม่อยากพกมาจากที่บ้านนะครับ ที่นี่ก็ยังมีศาลาหรือแคร่นะครับ ให้เช่านะครับ ซึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ทริปนี้นะครับ ผมและครอบครัวก็ได้เตรียมเสื่อมาจากที่บ้าน แล้วก็มาซื้อส้มตำกินเอานะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศน้ำนะครับ โอ้โห สวยปิ๊งเลยบอกเลยท่านไหนที่กำลังมองหาที่เที่ยวน้ำใสสวยๆแบบนี้นะครับ ต้องที่นี่เลยนะครับ และสำหรับ อี พี ต่อไปนะครับ ไม่เที่ยวก็เข้าวัดกับตูนบัดดี้ Channel จะไปที่ไหนกันต่อฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ